และนี่คือพลังลับของชาวราศีเมษนะฮะหากคุณเกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนี่คือวิดีโอที่คุณห้ามพลาดและต้องฟังให้จบ นะฮะคุณเชื่อไหมนะฮะว่าคุณคือจุดเริ่มต้นของจักรวาล เพราะทุกการเริ่มต้นต้องมีผู้กล้าคนแรกที่ยอมเสี่ยงยอมล้มยอมเจ็บเพื่อสร้างทางให้คนอื่นได้เดินตาม ในทางโหราศาสตร์โบราณนะฮะคนคนนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเขาคือราศีเมษ ราศีของคุณเกิดมาเพื่อเปิดเส้นทางใหม่ ผู้กล้าลุกขึ้นคนแรกแม้โลกจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ตามฉะนั้นนะฮะจุดกำเนิดแห่งราศีเมษราศีเมษเป็นราศีแรกของจักรราศีสัญลักษณ์คือแกะ ที่เขาใหญ่นะฮะนักบุกเบิกที่ไม่เคยรอใคร เพราะถ้ารอจะไม่ใช่เมษนะฮะเป็นธาตุไฟเป็นพลังของการเริ่มต้นเป็นพลังของความกล้าเป็นพลังของการทำก่อนคิดทีหลัง ดาวอังคารนะฮะเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวแห่งการต่อสู้ดาวของผู้นำที่ไม่ยอมให้ใครขวางคุณเกิดมาพร้อมไฟแห่งความกล้าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตามคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อ เป็นผู้สร้างตำนานนะฮะ พลังลับที่ซ่อนอยู่ของคุณนะฮะมีสามพลังพิเศษที่คนทั้งโลกกำลังมองหาและมีในตัวคุณเป็นพลังลับจากจักรวาล พิมพ์คำมงคลบวกๆใต้วิดีโอนี้บอกว่าพร้อมรับพลังลับ จากจักรวาล แล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดี หนึ่งนะครับพลังเริ่มก่อนชนะก่อน ในยุคที่คนมัวแต่วางแผนคุณคือคนแรกที่ลุยจริง นะฮะสองนะฮะพลังสู้จนกว่าจะสำเร็จคุณมีพลังบุกเบิกไม่มีคำว่าถอย สามพลังสร้างแรงบันดาลใจด้วยความกล้าคุณทำให้คนกล้าเดินตามเพราะคุณกล้าเริ่มก่อนใคร อันนั้นนะฮะตัวอย่างบุคคลสำคัญระดับโลกเนี่ยอย่าง โรเบิร์ตดาวนี่นะฮะเขาเคยติดยาเคยล้มเหลวแต่เขากลับมายิ่งใหญ่ในบทไอรอนแมน นะด้วยพลังบุกเบิกที่ไม่มีใครเทียบได้เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนล้มเหลวเป็นตำนานของโลกภาพยนตร์อย่างเลดี้กาก้านะฮะ เธอถูกมองว่า ไม่สวยพอประหลาดเกินไปแต่เธอใช้พลังแห่งความกล้าสร้างแฟชั่นดนตรีและการแสดงที่โลกต้องจดจำ อย่างอีลอนมัสก์นะฮะเขาถูกเยาะเย้ยว่าเพ้อฝันแต่เขากลับสร้าง SpaceX Tesla และเปลี่ยนโลกด้วยความกล้า ที่เสี่ยงทั้งชีวิต เพื่อฝันที่ไม่มีใครกล้าคิดคุณเองก็มีพลังแบบนี้อยู่ในตัวนะฮะ กับดักที่ราศีเมษจะต้องระวัง ผู้กล้าที่วิ่งเร็วเกินไปมักพลาดง่ายที่สุด ราศีเมษจึงมีกับดักที่อันตรายทำเร็วเกินไปจนพลาด ทำก่อนคิด ทำให้ล้มบ่อย เบื่อง่ายทิ้งง่าย เริ่มเก่งแต่ไม่จบสักอย่างนะฮะแรงปะทะสูงชอบชนทุกปัญหาบางทีแค่ปล่อยผ่านก็จบแต่ราศีเมษเลือกสู้จนหมดแรง พลังงานด้านธุรกิจการเงินและความสำเร็จนะฮะโลกกำลังต้องการผู้เริ่มต้นคนแรก และคุณคือคนคนนั้น จุดแข็งด้านการเงินเห็นโอกาสก่อนคนอื่น กล้าลงทุนก่อนใครกล้าเปลี่ยนตลาดด้วยไอเดียใหม่ ตัวอย่างคนสำเร็จอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยกล้าขายบ้านทั้งหมดเพื่อทุ่มเท อย่างให้กับแบบความฝันของตัวเองทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเลยนะและเขาก็เปลี่ยนโลกได้ เคล็ดลับเพิ่มพลังทางการเงินหนึ่งวางแผนก่อนลงมือเพราะคุณเริ่มเก่งแต่ขาดแผน สองนะฮะ คือฝึกความสม่ำเสมอไม่เลิกกลางทาง สามสร้างเครือข่ายคุณไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียวนะฮะ มันจะมีวิธีปลดล็อกศักยภาพนะฮะหนึ่งนะฮะ รอห้าวินาทีก่อนตัดสินใจหยุดคิดก่อนเริ่ม คุณจะพลาดน้อยลงสองเขียนเป้าหมายแล้วทำจนจบ หยุดเริ่มใหม่ซ้ำซากลองตั้งเป้าแค่เรื่องเดียวแล้วไปให้สุด สามหาโค้ชหรือที่ปรึกษาคนที่คอยบอกคุณว่าตอนนี้ควรไปต่อหรือควรถอย นะฮะฉะนั้นนะครับ คุณคือผู้บุกเบิกนะฮะคุณคือคนแรกที่กล้าเริ่ม และวันนี้โลกยังรอคนอย่างคุณ หยิบกระดาษขึ้นมาเขียนหนึ่งเรื่องที่คุณกล้าจะทำและพิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าฉันจะเริ่มวันนี้เพราะคุณคือราศีเมษผู้จุดไฟให้โลกใบนี้กล้าเดินตามคุณอีกครั้ง ฉะนั้นนะครับชาวราศีเมษเป็นต้นธาตุไฟเป็นพลังงานอันลุกโชน เป็นพลังงานที่แบบริเริ่ม พลังงานบุกเบิกกล้าเริ่มฉะนั้นใครที่ราศีเมษที่ไม่เคยก้าวออกจากสิ่งเดิมๆไม่กล้าริเริ่ม ก็ไปเติมพลังงานนี้เข้าไปให้มากๆนะครับ นะ ฉะนั้นแล้วจะเกิดสิ่งดีๆกับคุณนะทำตัวเองให้เหมือนกับดาวอังคารเทพเจ้าแห่งการต่อสู้แห่งการปะทะ นะฮะแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอน อันนี้คุณมีจุดแข็งของคุณตรงนี้อยู่นะครับ ราศีเมษเนี่ย เหมาะในการเป็นผู้นำมาก ทำธุรกิจส่วนตัวมาก เหมาะในการ เปลี่ยนเช้งชีวิตมากถ้าใครยังเบื่อสิ่งเดิมๆที่ทำอยู่ ปีนี้ก็ตัดสินใจเปลี่ยนได้เลยเพราะว่า ในปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยมันจะมี ดาวเสาร์เดินเข้าจุดวินาศเขาเรียกกรรมวินาศ ในช่วงวันที่สิบเก้าตุลา ปีเนี้ย สิบเก้าตุลา อ่าวันที่สิบเก้าพฤษภาปีเนี้ยไปจนถึง ประมาณยี่สิบสามสิงหา นะสิบเก้าพฤษภาถึงยี่สิบสามสิงหาเนี่ยดาวเสาร์คือดาวงานคุณเดินเป็นวินาศ ช่วงนี้มันเหมาะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบในการทำธุรกิจเปลี่ยนรูปแบบในการตลาดเปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินธุรกิจ เหมาะเปลี่ยนงานเหมาะย้ายงานปรับโครงสร้างงานนะฮะ ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือเปลี่ยน กิจกรรมที่ทำนะฮะหากมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแปลว่างานผิดพลาดงานมีปัญหามีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้ เพราะว่าดาวงานเดินเป็นวินาศปีนี้ ดาวพฤหัสก็จะเดินในมุมที่ดี คืออยู่ในจุดสหัชชะเป็นดาวสุภะ มันจะมีเครือข่ายกว้างขึ้น connection กว้างขึ้น ได้ติดต่อคนมากขึ้นได้พบปะมากขึ้นชีวิตใหญ่โตกว้างขวางมากขึ้น มีความอุดมเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนบางคนได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์เลยนะหลังวันที่สองตุลาจนถึง ยี่สิบสามธันวาเนี่ยนะฮะ บางคนเนี่ยเกิดโครงการเกิดโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงปลายปลายปีเกิดขึ้นนะ วันนี้โลกหมุนเร็วเกินกว่าที่เราจะตั้งตัวทัน สงครามเศรษฐกิจพังค่าเงินผันผวนราคาทองขึ้นขึ้นลงลงทุกอย่างเปลี่ยนเร็วจนไม่มีใครมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ลองนึกภาพดูครับเมื่อโลกภายนอกเต็มไปด้วยพายุ คนส่วนใหญ่สับสนกังวลไม่รู้จะเดินไปทางไหน แต่คุณยืนอยู่ตรงกลางพายุนั้นอย่างมั่นคงเพราะในมือของคุณนั้นมีเข็มทิศชีวิต คุณไม่กลัว เพราะคุณรู้รู้ทันจังหวะชีวิตรู้ว่าควรหยุดหรือไปต่อรู้ว่าควรเสี่ยงหรือรอนะและที่สำคัญคุณจะรู้ว่ากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่คอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์จะให้คุณได้นะครับ ไม่ใช่แค่การดูดวงเล่นๆแต่คุณจะได้เครื่องมือวางแผนชีวิตวางแผนการเงินวางแผนการงานวางแผนอนาคตของคุณและคนที่คุณรักเพราะในวันที่โลกไม่นิ่งคนที่นิ่งและมั่นใจได้ก่อนใครคือคนที่ชนะ สมัครเรียนวันนี้นะครับคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์มีผู้เรียนกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบท่านแล้วนะฮะเริ่มต้นจากศูนย์ได้ทุกคนบางท่านอายุเจ็ดสิบนะฮะก็เข้ามาเรียนก็มีอันนี้รุ่นห้าแล้วเรียนซ้ำได้ตลอดสองปีเต็มนะครับแล้วคุณจะมีเข็มทิศชีวิตที่คนทั้งโลกต้องการแต่มีไม่กี่คนที่มี มันจริงๆลูกศิษย์ผมนะฮะบางท่านเนี่ยนะฮะเรียนคอร์สโหราศาสตร์กับผมไปนะครับ โหราศาสตร์ประยุกต์เนี่ยนะฮะเขาเป็นพนักงานประจำนะฮะเขาก็ใช้เวลาเลิกงานไปเรียน นะฮะเรียนเรื่องเวลาเรียนเองได้นะฮะไม่เข้าใจก็พิมพ์ตรงไหนถามใต้คลิปวิดีโอผมก็ไปตอบนะฮะก็คือเหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยก็ตอบใต้วิดีโอนั้นๆเลยที่ผมทำไว้ ทีนี้เนี่ย เขาเนี่ย ผ่านไปหนึ่งปีเขาบอกว่าเขาไปดูดวงเล่นๆให้กับญาติให้กับเพื่อนร่วมงานไปเรื่อยๆแล้วมันแม่นอยู่ดีๆเขาก็เริ่มคิดค่าครูร้อยสองร้อยแต่ทุกวันนี้นะฮะเขามีรายได้ เฉียดแสนต่อเดือนจนลาออกจากงานประจำคือทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อวันมีรายได้เป็นเฉียดแสนต่อเดือนนะฮะ บางท่านเนี่ยนะฮะก็ได้หลายหมื่นหลักหมื่นมันก็มีนะครับคือโดยเขาที่ไม่ต้องทำโซเชียลไม่ต้องทำ TikTok ไม่ต้องทำ Facebook เลยนะเขาไม่เก่งโซเชียลมีเดียแต่เขาใช้พลังปากต่อปากฉะนั้นเมื่อเรามีหลักวิชาจริงและทำนายได้จริงนะพลังปากต่อปากเนี่ยจะไวมากนะฮะสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับคุณ ไปจนคุณตายได้เลยนะครับดังนั้นสำหรับท่านใดนี่ก็ตอบโจทย์สำหรับท่านใดที่จะเรียนเพื่อไปเป็นสร้างรายได้เสริมก็ควรมีหลักวิชาจริงจากผู้มีประสบการณ์นะผมดูดวงมาตั้งแต่อายุสิบสองนะข้อนี้ผมกลั่นกรองเอาเฉพาะที่ใช้ได้จริงจากประสบการณ์ที่ดูมานับหมื่นหมื่นดวงชะตาคือรวมดูเล่นๆด้วยนะดูเล่นๆให้เพื่อนให้ญาติมาตั้งแต่เด็กนะจนโตเนี่ยนะรวมถึงรวมดูมืออาชีพด้วยเนี่ยนะครับฉะนั้นนะครับเรียนจากผู้มีประสบการณ์จริงสนามจริงอย่างผมนะฮะสำหรับท่านใดอยากจะเรียนนะ ผมก็จะเก็บรีวิวต่างๆไว้นะฮะที่มันประทับใจเนี่ยคนนี้บอกเขาไลน์มาบอกส่วนตัวนะขอบคุณค่ะหนูเริ่มดูดวงเป็นดูให้ญาติเพื่อนคนรอบตัวทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นมากคือบางคนเขาเรียนไปเทรดทองบางคนเขาเรียนไปวางแผนชีวิตเฉยๆอยู่ดีก็มีรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขามีทักษะเพิ่มขึ้นแต่บางคนบอกไม่คิดว่าคอร์สออนไลน์จะสอนละเอียดขนาดนี้ตอนนี้หนูมีรายได้เสริมจากการดูดวงและได้ช่วยเหลือคนที่รักด้วยนะฮะ คอร์สนี้เปลี่ยนชีวิตหนูไปตลอดกาลจากคนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องโหราศาสตร์ตอนนี้หนูดูดวงให้คนรอบข้างทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นจนขนลุกรายได้เข้ามาแบบที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อนคอร์สนี้เนี่ยมีตั้งแต่แม่บ้านพนักงานประจำผู้บริหารแพทย์หมอพยาบาลนะครับ คนที่ทำไลฟ์โค้ชก็มีนะครับฉะนั้นสำหรับท่านใดอยากจะเรียนตอบโจทย์ทุกอาชีพนะฮะเอาไปเป็นแผนที่ชีวิตคอร์สนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษจาก สามหมื่น บาทบางท่านเสียมาเรียนคอร์สนี้สามหมื่น บาทเลยนะ นะครับผมให้คุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและผมจะส่งพระศรีวลีนะขนาดพกติดตัวที่ปลุกเสกในพิธีกรรมโบราณส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะครับนะก็แคปหน้าจอนี้ไป มาเสริมโชคลาภเสริมเงินทองนะพระศรีวลีเนี่ยปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะฮะวันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามแอดมินนะ